สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับเงินรางวัลอัดฉีดกีฬาซีเกมส์ตอนนี้แนวโน้มเรียกว่าดีเลยครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีเร่งรัดเต็มที่คาดว่า
ค่ะ
ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนครับ ไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับซีเกมส์นะครับนายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยวันนี้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการคัดเลือกชนิดกีฬานักกีฬาและเจ้าหน้าที่ประจำทีมเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับวาระสำคัญเรื่องแรกตอนนี้ทางรัฐบาลกัมพูชากังวลเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ สามร้อย คนที่จะมาแข่งซีเกมส์จึงแสดงเจตจำนงขอพักในโรงแรมกลางร่วมกันไม่อยากแยกพักตามชนิดกีฬาเหมือนชาติอื่นๆนะฮะคือชาติอื่นๆเนี่ยสนามที่ไหนแข่งเขาก็จะไปพักโรงแรมใกล้ๆที่นั่น
ใช่ แบ่งแยกตามชนิดกีฬาค่ะ
เพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับซึ่งตอนนี้มนตรีซีเกมก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งในกรุงเทพชลบุรีสงขลาแล้วก็มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเต็มที่เพราะนั้นก็ถือว่าทีมนักกีฬากัมพูชาค่อนข้างพอใจประเด็นนี้นะฮะส่วนอีกเรื่องก็คือเรื่องเพิ่มเงินรางวัลให้กับนักกีฬาครับล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมีการหารือร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รับปากจะนำเรื่องนี้ไปคุยกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหาแนวทางการดำเนินการให้ถูกต้องและนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติต่อไปคาดว่าจะได้ข้อสรุปชัดเจนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับรวมถึงเรื่องเบี้ยเลี้ยงเก็บตัวซ้อมนักกีฬาที่ยังค้างจ่ายตั้งแต่สิงหาคมนะฮะทางกกทและกองทุนเนี่ยก็จะเร่งรัดกรมบัญชีกลางเบิกจ่ายมาจ่ายให้นักกีฬาได้ครบจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ส่วนการถ่ายทอดสดที่กำหนดถ่ายทอด สามสิบ จาก ห้าสิบ ชนิดกีฬาเนี่ยก็มีสมาคมบางสมาคมหลายแห่งกังวลว่าเอ๊ะจะไม่ได้มีการถ่ายทอดดังนั้นถ้ากีฬาชนิดใดที่ไม่ถูกเลือกสามารถแจ้งมายังคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้เลยเพราะว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเนี่ยเป็นของสหพันธ์ซีเกมส์นะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายขอเปิดช่องถ่ายทอด สองพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ดึงสัญญาณไปถ่ายทอดตามช่องทางของแต่ละสมาคมได้เลยครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นักกีฬาทีมชาติก็จะทยอยลงทะเบียนนักกีฬาเพื่อรับ เอ ดี Card นะครับแล้วก็จะเริ่มทยอยเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมสำหรับนักกีฬาจากชาติต่างๆส่วนเรื่องของนักกีฬาที่จะถือธงชาติไทยและเดินนำขบวนพาเหรดในพิธีเปิดเดี๋ยวขอสรุปอีกครั้งหลังวันลงทะเบียนเรียบร้อยครับ